เปิดแล้วจ้าดิสนีย์เอเชียทีคมาดูกันบัตร 2,000 กว่าคุ้มไหม ดูผังกันก่อนทุกคนเขาจะมีทั้งโซนฟรีแล้วก็โซนเสียตังค์นะ เดี๋ยวเราจะพามาดูโซนฟรีกันก่อน ใครที่ชอบดิสนีย์แบบเราถูกใจแน่นอน เข้ามาก็เจอรางรถไฟสายแอนิเมชัน มีตั้งแต่นีโม่ไลออนคิงพีนอคคิโอคือมันจะเป็นฉากให้เรามาถ่ายรูปเล่นได้อะนี่เป็นปีเตอร์แพนทอยสตอรี่ก็มีนะ Inside Out สโนไวท์อะไรอย่างงี้ก็มีนะขนมากันหลายเรื่องเลย ส่วนห้องนี้จะเป็นมิกกี้เมาส์ทุกคนเข้าไปคือแสงสีตระการตาเวอร์ถ่ายรูปสวยดีอันเนี้ย เดินออกมาก็จะเจอกับสวนเจ้าหญิง อันนี้แอเรียลทุกคนไม่ใช่นางเงือกหาดสมิหลานะ แล้วเขาก็จะมีประวัติเจ้าหญิงให้อ่านแต่ละคนว่าเป็นยังไงมายังไงบ้าง ใครที่อินเจ้าหญิงดิสนีย์ชอบแน่โซนนี้ ต่อมามุม Star Wars มุมนี้เด็กๆก็จะชอบนะทุกคนใหญ่โตตระการตาดี อันนี้เป็นตู้สติ๊กเกอร์มีหลายลายให้เลือกนะน่ารักทั้งนั้น อันนี้จะเป็นตู้กล่องสุ่ม ส่วนโซนนี้จะเป็นร้าน paint หน้าทุกคนน่าลองมาก ต่อมาก็เป็นโซนสินค้าลิขสิทธิ์ คือมีให้เลือกหลายอย่างมากตั้งแต่ที่นอนของเล่นตุ๊กตา รวมๆโซนฟรีก็จะประมาณนี้นะ ยังเหลืออีก4โซนเสียตังค์ใครอยากดูพิมพ์คำว่าต่อมาหน่อย